สรุป quest เทศกาลเก็บเกี่ยวไปหา ไอ วี ร้อย แอปเปิลกัน สวัสดีเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับก็วันนี้นะฮะก็อย่างที่บอกไปเมื่อวานนะฮะก็จะมีเจ้าดิปปินกับไฮดราแอปเปิลนะฮะเกิดขึ้น นะฮะก็รายละเอียดบอกไปแล้วนะตัวนี้ถ้าจะแปลงจากแอปเปิลก็ใช้ candy สองร้อย แล้วก็ไซรัปแอปเปิลอีกยี่สิบเม็ดนะครับแต่ถ้าจะแปลงจากดิปปินมาเป็นตัวไฮดราเนี่ยนะครับ ก็ใช้ candy สี่ร้อยนะครับแล้วก็พาไปจับนะเอาไปเป็น buddy แล้วก็พาไปจับมังกรเจ็ดตัวนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะฮะ lure module นะครับ lure module นะฮะก็อาจจะเกิด ไซรัปแอปเปิลนะเอ้ย lure module ไอ้พืชนะฮะแล้วก็จะมีนี่ฮะ เจ้าอาโรล่า นะฮะ ต้นมะพร้าวคอยาวนะ Executor นะครับ Snorlax นะฮะ ปั๊มกระบูซูเปอร์ก็คือปั๊มกระบูเนี่ย จะเป็นโปเกมอนน่าจะตอนนี้น่าจะชนิดเดียวหรือเปล่าที่ตัวใหญ่ นะซูเปอร์อ่าแล้ว stat เปลี่ยนนะฮะ ตัวนี้ต้องหาเอาไป พี วี พี ได้ แล้วก็เกิดแอปเปิลนะสโมสโมสโมลีฟนะครับ แล้วตัวที่ spawn นะฮะหรือเกิดทั่วไปก็จะมีเบลสเปา เอ็กซ์ คิว นะครับ เบลสเปาเนี่ยร่างที่สามเนี่ย พี วี พี เจ๋งอยู่นะฮะ ฮอปฮิปร่างสองก็ พี วี พี ได้อยู่นะฮะมิวแทงตัวนี้ พี วี พี ได้ นะครับ ซีดดอทคอมบีปั๊มกระบูต้องหาตัวซูเปอร์ไป พี วี พี นะฮะสโมลีฟนะฮะ แล้วก็บางคนก็อาจจะเจอนี่อาโรล่าเอ็กซ์คิวเตอร์นะครับนอแลกแล้วก็แอปเปิลนะครับหายากหน่อย มาพูดถึง quest นะครับ quest จากการหมุนเสานะฮะถ้า quest หมุนแล้วได้ อ่าโปเกมอน ให้จับโปเกมอนสิบตัวเนี่ยคุณจะได้สโมลิฟนะครับ อ่า ไอ วี ร้อยที่สาม สามหกหกอ่านะฮะแล้วก็จับโปเกมอนพืชสิบตัวสิบห้าตัว คุณจะได้แอปเปิล นะฮะเพื่อเอาไปพัฒนาร่างอีกสามร่างสี่ร่างนะครับ อ่า ไอ วี ร้อยสามศูนย์หกอันนี้ผมต้องหาแล้วเพราะว่าแอปเปิลหายากจริงๆนะครับต้องหาไอเนี้ย นะฮะ quest นี้ แล้วถ้าใช้เบอร์รี่ในการช่วยจับโปเกมอน นะฮะใช้เบอร์รี่ในการช่วยจับโปเกมอน สิบเอ่อห้าอันนะครับจะได้ปั๊มกระบูเล็ก นะกลางใหญ่แล้วก็ซุปเปอร์ ซึ่งปั๊มกระบูเป็นโปเกมอนตัวเดียวตอนนี้ที่ขนาดมีผลกับ stat นะครับ ตัวเล็กห้าหนึ่งห้าตัวกลางห้าสองสามนะ ไอ วี ร้อย นะฮะ ตัวใหญ่ห้าสามสามแล้วตัวซูเปอร์ครับห้าสามหกต้องหาตัวซูเปอร์เอาไป พี วี พี ถ้าใครเล่นนะครับ ใช้เบอร์รี่ในการช่วยจับโปเกมอนห้านะก็จะได้เหมือนกันเลยนะครับ เอ้ยสิบอ่าสิบกับห้าโอ้ผมหาห้าดีกว่ากัน <laughs> ง่ายกว่าเยอะ <laughs> ใครไปหาสิบว่าบ้าแต่ถ้าได้มีใครมีเสาน้อยก็ตามนั้นนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ quest ซื้อ นะฮะน่าจะเก้าสิบเก้าบาท นะฮะ ก็จะมีทั้งหมดสาม step นะครับ step ที่หนึ่งก็คือจับโปเกมอนสามตัวจะได้แอปเปิลนะครับเออก็น่าสนใจนะเนี่ย จับโปเกมอนห้าตัวจะได้พายเนี่ยเบอร์รี่นะครับจับโปเกมอนแปดตัวจะได้แอปเปิลนะครับหมุนเสาหรือยิมห้า สามเสาจะได้ สับปะรดเงินห้าเม็ด นะฮะแล้วให้เบอร์รี่ในการจับโปเกมอนจะได้ apple candy อันนี้มันหายากจริงๆแล้วก็จะได้รัวพืช นะฮะอ่ารัวพืชแล้วก็ Stardust หนึ่งพัน แล้วก็ apple syrup นี่หาได้จากตรงนี้เลยหนึ่งลูก นะฮะใช้แม่งยี่สิบลูก step ที่สองก็จะเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยอ่าทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ step ที่สามก็เช่นกันนะครับแค่เพิ่มจำนวน นะอ่ะประมาณนี้นี่ได้รัวมอสสามอันนี้ก็น่าจะคุ้มแล้วนะเออ นะครับก็ใครอยากซื้อก็น่าจะซื้อได้นะครับไม่มีปัญหานี่นะฮะ แล้วนอกจากนั้นยังมี Collection Challenge ชิปหายแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ปั๊มกระบูให้หาทั้งสี่ร่างคือร่างเล็กกลางใหญ่เลยนะฮะเล็กกลางใหญ่แล้วก็ซุปเปอร์ คุณจะได้ Stardust ห้าพันได้แอปเปิลแล้วก็ได้ รัวพืชนะรัวพืชก็มาเปิดเพื่อหาแอปเปิลกับแอปเปิลโอ้โหกูงง <laughs> นะฮะ แล้วก็ให้หาคอมบี ตัวเมีย นะตัวเมียด้วยไอหาคอมบีเนี่ยตัวไหนก็ได้แต่ต้องหาตัวเมียเพื่อพัฒนาร่างเป็นตัว ตัวร่างสองเพราะว่ามีตัวเมียเท่านั้นที่พัฒนาร่างได้ นะครับ ตัวเมียจะมีจุดสีแดงๆตรงกลางนะเอาง่ายๆดูง่ายๆแล้วก็ reward จะได้ Stardust สองพันห้าร้อยแอปเปิลแล้วก็ apple syrup นะครับ เอ่อ แล้วก็หาสโม สโมลีฟ นะฮะ แปลงร่างเป็นร่างที่สองและสามนะฮะก็จะได้ Stardust สองพันห้าร้อยนะฮะแอปเปิลแล้วก็ apple syrup นะฮะ shiny นะปั๊มกระบู shiny สวยผมชอบนะหาซะสโมลีฟก็เช่นกัน นะครับอ่ะประมาณนี้ครับผม ตัวที่บอกตัวอะไรเนี่ยก็บอกไปหมดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะได้ Apple เยอะๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ช่องด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้นะฮะ ไม่ค่อยมีคนมาคอมเมนต์เลยเหงามาก <laughs> นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ ใครกดไลค์ขอให้ได้ shiny ครับผม
ทนดังและใจทุ่มเททุกอย่าง แต่พงและติ้งคงเหมือนเดิม ทนดังและใจทุ่มเททุกอย่าง แต่พงและติ้งคงเหมือนเดิมรอยไม่มีใช้ดีไม่เห็นนั่นคือความจริงโปเกมอนเก รอยไม่มีใช้ดีไม่เห็น